วัด
ตอนนี้เราก็จะไปสวนดอกดาวเรืองกันนะจ๊ะ
ส่วนพันทั่วบ้านเฮา อยากจะให้รู้ไว้ว่าหนทางมันลำบากขนาด
ฮอดละฮอดสวนดาวเรืองละจักเลยกูว่าจั่งใดดอก <laughs> คือบ่เอารถ <laughs> จ้า ทางแดงทางแดงยั่วๆบรรยากาศเป็นตะนอนแฮง
ทางแดง
มาทุลักทุเลแฮงนะจ๊ะก็หมดมา ก็หมดปากมา คุณนามิจะปลาเขาผูกมาอยู่ว่าจะไปโรงเรียนกันนะ
ไปไปไป
เรียนกัน ว่าคนที่ยังมาคน
เรานะคะ เราจะชอบไปนั่งบริเวณแปลงผักค่ะ เพราะเราโดดครู
อย่าปากแห้งนะคะ บ้านพักครูสวนพักโรงเรียนเลาะโรงเรียน คือว่าสิไปอันนี่ว่าเขาคือเด็กมาเลาะโรงเรียนมาเพื่อน
เราไปมาแล้ว
ไปแม่งเบิดหลวนเฮา ทายแม่งยังจะทายหลวด
สอดหน้าสอดหลัง
ให้กูทายรวบๆนะ <laughs> ไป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  คุณนะสนามสนามสนามอ่ะอวดไล่อวดไล่
โกโก้ บริเวณที่เรามาอยู่เวลาเราโดดเรียนตอนประถมนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ลมพัดหวีวีครูก็ไม่มาเห็น
นี่นะคะ เขาก็มาอ้อมหัวไว้ด้วย นี่ค่ะ สุดยอดสุดยอดเพราะมันอ้อมมันกับขามได้คือเก่าเบิ่งขาแต่ละคนในเงาคือเปรียบนี่
ข้ามไป รีวิวแปลงผักเขาดิ
ยังผ่ากันนะจ๊ะ
ตอน
ต้นยังวะผักบุ้ง
ผักบุ้ง ตอนเราอยู่ประถมครูก็ให้เรา
มากล
มากล
แบบนี้แหละค่ะ
<laughs> นะคะกลทุกวันจนเราศูนย์ ตอนเราอยู่ประถมยังไม่มีน้ำประปาแบบนี้ค่ะ ต้องลงไปตักเอาอยู่สระน้ำนี่ค่ะ
ลงไปตักตรงนี้นะคะ แบบเมื่อยแห้งค่ะรังเทียนนะคะเหมือนตกน้ำพร้อมค่ะ
ชุดนักเรียนค่ะ คิดภาพดู
มือพาเขากันงานเลยเหรอมันดักไปพัดแต่ว่าว่ากู
สมัย ตะกี้เราก็จะดำๆอ้วนๆเดี๋ยวนี้ก็อ้วนแต่ไม่ค่อยดำ
นี่นะคะคือมาแข็ง <laughs> มาแข็งนะคะ เฮ้ยสวัสดี
Hi
เพื่อนเฮาตัวนี้
Hi Hi จำฉันได้ไหม
บ่ได้แล้ว
มีหมูอยู่สอง
มันเกิดอะไรตัวอยู่
มันสิโดดใส่เฮา
อุ้ยหมูน้อยพร้อม เบิ่งนี่เออ
เฮ้ย หมูใหญ่
อันนี้หมูใหญ่อุดอวด
อ้วนอ้วน
อวด เฮ้ย
เจียว
นิ่ง เราก็จะกลับแล้ว นะคะ นี่คือต้นขา ต้นบักหมอนแม่นว่ามันอื่นบักหมอนได้น่ะ ต้นตะไคร้มีทุกต้นนะคะ
ยกเว้น ต้นรัก
นี่คือต้นมะหู
ไม่ใช่
ต้นมะสว่างไง
ต้นบักอันนั่นผักอีตู
ต้นผักอีตูบ้านมึง
ต้นผักอีตู
ต้นผักอันนี้
เจียว